เสือหมอบนะครับทางเลือกสำหรับคนที่กลัวยางจะแตกนะครับขี่ไปไกลๆแต่ไม่เร็วเหมือนเสือหมอบที่ยางเล็กๆเขาเรียกว่าเสือหมอบไซโคครอสมันจะมีดิสเบรกนั้นหน้ายางมันจะกว้าง
You should feel what I feel. You should take what I take. You should feel what I feel. You should take what I take. You should feel what I feel. You should take what I take. You should feel what I feel.
สวัสดีครับจากโกดังจักรยานโกไบค์จักรยานราคาหน้าถีบนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวจักรยานเสือหมอบนะครับ เป็นไม่ใช่เสือหมอบธรรมดาเป็นเสือหมอบประเภทไซโคครอสนะครับ ไซโคครอสคืออะไรไซโคครอส ก็ต่างเสือหมอบทั่วไปคือมันก็จะมีดิสเบรก เนี่ยมีดิสเบรกนะครับแล้วหน้ายางจะกว้าง นะฮะ หน้ายางกว้างคือมันก็สามารถลงดิน ลงพวกลงโคลนได้นะครับ แล้วก็มันสามารถขี่ไปคือถ้าเกิดเสือหมอบจริงๆอ่ะยางมันจะแบบเล็กๆประมาณเนี้ยนะครับเวลาที่คุณลงดินลงโคลนหรือถนนที่มันไม่สะอาดอ่ะ มันขี่ไม่ไป นะฮะอันนี้คือ ทำความเร็วได้นะครับ ทำความเร็วแบบหมอบอ่ะ ในถนนที่มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัด การ แนะนำเลยนะครับคันนี้ดีอย่างไร ดีกับใครนะครับ ข้อดีคือ ถ้าคุณต้องการรถที่ขี่สบายๆอเนกประสงค์หน่อยเนี่ยรถที่ทรงที่แบบ endurance เนี่ยเห็นนะเห็นท่อนี้ไหม ท่อตั้งนี้นะครับ แล้วก็หางหลังนะครับ ท่อตั้งเนี่ยมันจะโค้งงี้นะครับเวลาที่มันลงหลุมมันจะกระเด้งได้นะครับแล้วหางหลังที่มันยาว นะครับพอมันยาวปุ๊บเนี่ย เวลาที่มันกระเทือนเนี่ยหางหลังมันก็จะดิ้นได้มันดิ้นได้ทำให้เราขี่สบาย นะครับ มันก็ต่างพวก aero เนี่ยถ้าเกิดคุณดูรถ aero นะหางหลังเนี่ย มันจะไล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็อยู่แค่ตรงนี้ แค่ประมาณนี้ นะครับแค่ประมาณนี้ ทำให้สั้นเพื่ออะไรเพื่อให้หางมันไม่ดิ้นมากนะครับรถจะได้ไม่ย้วย แต่รถที่ไม่ย้วยมันขี่ไม่สบายนะครับ ถ้าเกิดคุณขี่ในสุวรรณภูมิในอะไรพวกเนี้ย รถพวก aero โอเคเลยเรียบๆมันไม่ได้ ต้องแบบ วิบากมากเนี่ยคุณก็ขี่รถ aero ได้นะครับถ้าเกิดขี่ข้างถนน ขี่ ต้องการความนุ่มนวลสำหรับเสือหมอบนะครับ ทรง endurance นะครับ ครับความแตกต่างของเสือหมอบไซโคครอสนะคุณดูยางก่อนนะ พวกนี้ยางจะยัด 35 มาเลยนะครับ แล้วก็มีดิสเบรกให้ คุณดูเสือหมอบมาตรฐานนะครับเนี่ยพวกยาง มันจะไม่ค่อยมีดอก นะครับ ใส่ยาง23มาพวกนี้ถ้าไปลงทราย ลงโคลนเนี่ยมันขี่ไม่ไปนะครับแล้วมันไม่เกาะแต่พวกนี้มันเน้นความเร็วไงเห็นไหมครับมันไม่มีดอกไม่มีแรงต้าน นะครับพอมีแรงต้านปุ๊บมันจะไปเร็ว นะครับ เกียร์นี้เป็นเกียร์ไมโครชิปนะครับรุ่น R8 นะครับไมโครชิปเป็นเกียร์ ชื่อดังของไต้หวันเลยนะครับวิธีการใช้งานคือ ลดความเร็วคือตรงนี้นะครับแล้วเบรกอยู่ข้างหน้ามันอยู่ในชุดเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดคุณเห็นตัวเนี้ย เวลาคุณขี่คุณกดปุ๊บ มันจะเป็นการเร่งความเร็ว นะครับกดไปเรื่อยเร่งความเร็วและลดความเร็ว นะครับลดความเร็วและเบรก อยู่ในอันเดียวกัน วิธีการจับแฮนด์หมอบนะครับ การจับ แบบนี้นะครับวิธีหนึ่งแล้วก็มือกำเบรกไว้ นะครับแล้วก็จับแบบนี้ นะครับบางคนก็จับวันนี้ก็จับแบบนี้นะครับ และอันเนี้ย สามารถจับตรงนี้ได้และมีเบรกให้ด้วย นะครับแต่เวลาเปลี่ยนเกียร์คุณก็ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ นะครับปกติก็จะจับ ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเวลาคุณหมอบคุณจับตรงนี้ นะครับ
You should
เพื่อนๆคนไหนสนใจ มาชม
ตัวจริงได้ ที่โกดังจักรยานหน้าถีบ มีจักรยานดีๆให้เลือกมากมาย สำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซ้ำจะใช้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และน้องอิ่มเอมจะมารีวิวใหม่นะคะ
นี่ค่ะ